เริ่มใหม่
สวัสดีครับ FC ช่องค่อยบอกจนแล้วแล้วก็ FC ลุงพลป้าแตน แล้วก็ FC หลังบ้านทนายลุงพลนะครับ ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็ได้มานะครับ มา หาพี่เบิ้มนะครับทนายสุรชัยเทียนชัยนะครับ เพื่อที่จะมาคุยพบปะนะครับ แล้วก็พูดคุย นะครับถึงเรื่อง แนวทางการเดินทางวันที่ 8 ที่จะไปศาลมุกดาหาร นะ FC วันนี้ก็มาฝากท้องอิ่มแล้วแป้แล้วผม FC ได้ทานข้าวไป ผมไม่อดตายวันนี้ไม่อดแล้วได้ทานข้าวไปหนึ่งมื้อหมดเกลี้ยงเลยครับ แล้วมีต้มไก่ด้วย FC ครับต้มไก่ด้วยนะ ต้มไก่ด้วยตอนนี้ก็นะพี่เบิ้มกำลังคุยงานอยู่ นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่เบิ้มเข้ามานะครับพี่เบิ้มสั่งให้รอที่นี่ก็มานั่งคุยงานกันว่า เราจะเตรียมพร้อมกันยังไงวันที่8นะครับ วันที่ 8 เราจะเดินทางกัน วันไหน กี่โมงยังไงมีใครไปบ้าง ส่วนใครจะไปบ้างนี่เดี๋ยว นะเดี๋ยวมาประชุมกันอีกทีหนึ่ง ว่ามีทนายท่านไหนที่จะลงเดินทางลงไป กับ คณะของพี่เบิ้มนะครับ ก็รอ ติดตามชมได้นะครับ นะ ในช่องหลังบ้านทนายลุงพล แล้วก็ช่องค่อยบอกจะแล้ว แล้วก็ช่องลุงพลป้าแตนมนโอม นะครับติวท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยงานกันนะครับ มาประชุมกัน นะ <coughs> ก็ นะครับตอนนี้ก็รอนะรอครับรอนะครับรอ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ สบายใจได้เลยของการทำงานของ สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะครับ สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีตั้งอยู่ที่ถนนกีบหมูนะครับผม เป็นย่านของกรรมกร หรือชาวอีสานที่มาทำงานพลัดถิ่นอยู่แดนไกล นะครับ ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกนายจ้างเอาเปรียบ นะครับ นี่คือที่ไปที่มาของสำนักงานกฎหมายสำนักกฎหมายธรรมรังสี ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือ ชาว กรรมกรที่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบ หรือคนยากคนจนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับ ก็ฝากให้ถึง FC ทุกท่านนะครับ FC ลุงพลป้าแตนสบายใจนะครับ สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องไปฟังใคร นะใครจะพูดปั่นยังไง ช่องไหนจะปั่นยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ให้เชื่อมั่นในการทำงานของท่านสุรชัยชินชัย ทนายฟาร์มของเรา แล้วก็ให้ทุกคนนะครับให้กำลังใจ นะครับ ในการทำงานของท่านทนายสุรชัยชินชัย และทีมงานคณะของท่าน นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับงานนี้ นะครับ ก็ สนุกแน่นอนครับนะครับ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ ให้กับท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องที่ผมต้องคุยต้องชี้แจงให้กับ FC ทุกคนได้ทราบนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไปกดติดตามให้ด้วยครับช่องหลังบ้าน ช่องหลังบ้านทนายลุงพล นะตอนนี้ได้ 5,500 แล้ว ดันให้ถึงหมื่น นะ ดันให้ถึงหมื่น นะเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะลงข่าวสารข้อมูลประเด็นต่างๆ บ้างแล้วก็ช่วงเช้าทำกับข้าวอะไรให้ท่านทนายทานช่วงเย็นทำกับข้าวให้อะไรท่านทนายทาน วันๆก็เป็นแบบนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วย นะครับแม่บ้านนะครับหลังบ้านทนายลุงพลไปกดติดตามให้หลังบ้านด้วยตอนนี้ผู้ติดตามได้ 5,000 ฝ่า นะครับดันให้หน่อยนะดันช่องหลังบ้านทนายลุงพลให้หน่อย นะครับที่ท่านฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ครับกดกระดิ่งและกดคำว่าทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนเวลาลงคลิปมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอ นะครับ FC ครับก็ นะในการทำงานของ สำนักงานธรรมรังสีนะครับผมบอก FC ได้เลยว่านะครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาแล้วก็ ผิดเป็นถูกคือถูกผิดคือผิดไม่เข้าข้างคนผิด นะครับในการทำงานของท่านก็ให้ FC ทุกคนสบายใจ นะครับอุดมการณ์ของท่านนะครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับอุดมการณ์ที่ผมเคยพูดไปของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะครับว่าอุดมการณ์คืออะไร ผมเคยพูดไปให้หลายๆท่านได้ฟังในไลฟ์สดของผม แล้วก็นะครับ ในไลฟ์สดของผมแล้วก็ในคลิปต่างๆที่ผมเคยลงไปที่ อุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี นะครับเป็นยังไงแล้วก็อะไรยังไงนะผมเคยลงไปผมเคยพูดถึงอุดมการณ์ตรงนี้แล้วก็ให้ถึง FC ทุกท่านนะครับ เชื่อมั่นและเชื่อใจนะครับสำนักงานกฎหมายเนี่ยนะครับ ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีเราเดี๋ยวผมจะมา ให้ FC ได้เข้าใจกันนะครับ หลายคนคงจะเข้าใจแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานครับเพื่อที่จะรอประชุมกัน นะครับเพื่อที่รอประชุมกันเพื่อที่จะคุยงานกัน นะครับ FC ทุกท่าน ท่านใดเข้ามากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหลังบ้านทนายด้วยนะครับสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีเนี่ยภายใต้นัยยะนะครับผมความหมายว่ารังสีแห่งธรรม FC ต้องตีโจทย์ให้ได้ว่ารังสีแห่งธรรมคืออะไร ก็คือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะได้ทำ นะครับผมสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนกีบหมูนะครับ แหล่งกรรมกรผู้ใช้แรงงานนะครับ ย่านคนจนคนยาก คนด้อยโอกาส นะครับ คนที่นี่ไม่หิวแสงนะครับไม่อวดตน ไม่ข่มคนอื่น มุ่งหน้าทำงานเพื่อสังคมธรรมอันนี้คือสำนักงานกฎหมายสำนักกฎหมายธรรมรังสี นะ FC ทุกท่านครับก็ให้ FC ทุกท่านสบายใจกับอุดมการณ์นี้ได้เลยนะครับ ใครจะว่ายังไงใครจะอะไรไงใครจะหิวแสงไงแต่สำนักงานกฎหมายที่นี่ไม่หิวแสง ทำงานแบบตรงไปตรงมานะครับ มันจะเป็นที่ต้องทำงาน ผ่านสื่อต่างๆนะครับเราทำงานกันแบบตรงไปตรงมานะ FC ท่านให้ FC ท่านสบายใจ ในการทำงานของท่านนะครับผมบอกเลยว่าท่านเป็นคนที่ สุดยอด ผมมีอีกหนึ่งกลอนบทกลอนที่ผมเคยพูดให้ฟัง นะครับ ใครดีจะดีตอบ ใครชอบจะตอบแทน ใครร้ายจะหลายแสน เหมือนแมนที่ทำมา นี่ครับ ใครทำบุญบุญสนองครองดวงมาร ใครทำบาปบาปจะผลาญสังขารตนนายสีท่านนี่คืออุดมการณ์ของ สำนักงาน นะสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับสีท่านโปรด นะเชื่อมั่นและจงศรัทธาในอุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมาย นะครับ ใครจะพูดยังไงอย่างอะไรยังไงเราไม่ต้องไปสนใจขอให้เราเชื่อมั่น ในทีมงานทนายก็พอและเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้า นะครับผมวันที่8นะครับเจอกัน นะครับวันที่8เจอกันที่ศาลมุกดาหารไม่มีการเลื่อนอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีการเลื่อนไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะครับมีหลายคนทักไลน์มาหาว่าผมว่าเลื่อนไหมอะไรไหมวันที่8ไม่เลื่อนนะครับตามศาล นะครับ ไม่เลื่อนนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทนาย ใหม่ของลุงพล หลายคนคงจะทราบประวัติของท่าน นะครับอยู่แล้ว หรือหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ นะครับก็ คำพูดไม่สามารถการันตีอะไรได้นะครับนอกจากการกระทำ นะครับการกระทำเท่านั้นนะครับที่จะ เห็นชัดมากฝ่าคำพูด ใครจะพูดอะไรใครจะอะไรยังไงนะผมบอกเลยว่าทีมงานนี้ไม่ธรรมดาครับผม นะครับทำงานซื่อสัตย์ซื่อตรง ผิดว่าไปตามผิดถูกเราก็ว่าไปตามถูกนี่คือสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลแล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอประชุมงานเสร็จสรุปยังไงเดี๋ยว ให้ท่าน ทนายสุชัยชินชัย ได้ ชี้แจงอีกทีหนึ่งนะท่านก็คงจะ ไม่ออกมานั่งนะ พูดอะไรเยอะมากมายท่านเป็นคนที่พูดไม่เยอะครับ นะครับท่านเป็นคนที่จิตใจดีใจที่เมตตา ชอบช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนอยู่เบื้องหลัง นะครับ ท่านไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยออกอะไรเพราะท่านไม่ค่อยชอบ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ